สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวฟชอบเล่าครับผมสำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับผมการ สร้างแปลงเพาะใหม่นะครับผมจากที่ผมทำเป็น แปลงไม้ไผ่นะครับผมด้านหน้าเพื่อนๆเลยนะครับผมก็จะทำมาเป็นเสานะครับผมวันนี้ผมก็ รับบท ดูแลนะครับเสานั่นเองนะก็คือช่วยคุณพ่อนะหามเสานะ ก็ตอนนี้เราก็ทำมาได้ประมาณสัก 20% แล้วเนาะของวันนี้นะใน1วันเนาะจาก24ต้นเนาะตอนนี้เราก็ได้ประมาณสัก9ต้นนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศ แค่นี้เลยครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมในแปลงเราก็มี ต้นทุเรียนนะครับผมที่ผมทำการเพาะด้วยตัวเองแล้วก็นำเมล็ดนะครับผมจากสวน สุขสมชาติก็คือสวนของผมนี่เองนะครับแล้วก็จากที่ผมได้สั่งซื้อก็คือที่ ยะลานะฮะเราก็ทำการเพาะตอนนี้ก็เริ่มขึ้น ต้นสวยงามนะเดี๋ยวผมค่อย แนบรูปให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ แล้วก็อีกไม่นานนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีทุเรียนจำนวนมากเลยนะครับผม กองเพียบอยู่เลยอยู่บนแปลงเพาะนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ความรู้นะครับผมแล้วก็การดูแลทุเรียนเบื้องต้นนะครับก็คือผมเอาง่ายๆนะเพื่อนๆผมก็จะนำความรู้ที่คุณพ่อและก็เพื่อนๆแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทุเรียนเนี่ย มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็มีเพื่อนๆผมนะครับผมก็ปลูกทุเรียนกันเยอะนะครับ ก็บางคนก็ทักมาถามผมบ้างนะครับผมก็ ไม่ได้ตอบดีเนาะเราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำคลิปส่งไปให้เขาดีกว่าเนาะเขาจะได้เข้าใจด้วยแล้วก็จะได้เห็นภาพด้วยเนาะบางทีผมอธิบายผ่านโทรศัพท์มันก็ อาจจะงงๆนะ นั่นแหละครับ นี่แหละครับเดี๋ยว เจอกันนะครับผมวันนี้ผมก็พามาดูบรรยากาศแค่นี้เลยนะฮะก็ ฝาก นะครับผมใครที่สนใจนะครับอ๋ออันนี้ก็ขายของเนาะใครที่สนใจ ต้นทุเรียนนะครับผม ชื่อแปลงพ่อของผมนะครับชื่อสุขสมชาติพันธุ์ไม้ครับ สุขสมชาติพันธุ์ไม้นะเราก็มีต้นทุเรียนขายเนาะ โอเคนะครับผมก็ได้ทำลิงก์แล้วก็ Facebook นะครับผม LINE นะอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะฮะ โอเคนะถ้าสนใจก็คลิกเข้าไปสอบถามก็ได้ครับผมไปคุยกันได้เลยครับผมยินดีที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับทุเรียนเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหรือใครไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคครับผมคลิปนี้ยาวมากเลยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย